วันนี้ผมขออนุญาต เริ่มตีโซนแล้วกันวันนี้วางแผนการเทรดของวันนี้แล้วกันนะครับ คือวันนี้ โซนตั้งแต่มาดูรับสำคัญ ของวันนี้ ตรงไหน แล้วก็วันนี้ต้านสำคัญ ยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับไปพร้อมกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมไปหาแนวต้านก่อน หาโซนข้างบนกันแล้วกัน2โซน นะครับขอโซนข้างบนมา2โซนกันแล้วกันเอาไว้เทรดในอนาคตนะครับ อ่ะ ผมมองวันนี้ แนว ต้านสำคัญนะครับ อยู่ที่3177ถึง3180นะครับ แนวต้านที่2ผมมองไว้ที่43นะครับ4366ถึง4371แนวต้านแรกนะที่ผมบอกว่า4177ถึง4180สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงต่อ ครับมาจากแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแนวรับก่อน แนวรับสำคัญ นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนผมทำโซนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ซิ่ง นะครับ ซิ่งก็แข็งอยู่เหมือนกันนะครับ ซิ่งค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับ ในโซนซิ่งนะครับ อันนี้เป็นไรเดี๋ยวขอดูหน่อย นะครับ เอ้ยไอ้ยะอันนี้ master bar นะครับ master bar zone เลย ข้างบนนะครับ master bar อ่ะ อันนี้ ตั้งไว้เลยว่า master bar นะครับ master bar zone เราอยู่ข้างบนนะครับอยู่ไกลอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเจอเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เอาเขาเรียกว่าหลักก่อน นะครับเอา หลักก่อนนะครับ master bar zone นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 4074 นะครับ 4074 นะครับ จากแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับนะครับ แนวรับสำคัญนะครับของวันนี้นะครับ ผมมองไปที่ โซนกลุ่มนี้นั่นนะครับ อยู่ที่ 4026 ถึง 4019 นะครับ แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ คืออยู่ในกรอบ sideway นะครับ กรอบ sideway เขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ ที่ 4 ที่ผมตีไว้นะครับ sideway วันนี้ sideway ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ 40 เอ้ย4113 นะครับ 4113 นะครับ 4113 ทำไมไม่มีใครเข้ามาดูเลยเหรอหนู
ไม่เป็นไรเราไม่ได้บอกใครนี่ พี่ก็ไลฟ์ไปเลย20 นาทีเองเดี๋ยวเราก็ลงแล้ว
โอเค ก็นะครับ ตอนนี้ผมมองไว้นะครับ กรอบ sideway อยู่ที่ 4026 ถึง 4019 นะครับ กับ 4113 ถึง 4119 นะครับ กรอบ sideway นี้นะครับ คือ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขา sideway นะครับ sideway วันศุกร์นะครับ sideway อยู่นะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมมองไว้นะครับ ก็ sideway อยู่แถวในกรอบนี้นะครับ ที่ผมตีกรอบนะครับ แล้วก็ไอ้ช่วงประมาณ 26 นะครับ 4026 ถึง 4019 นะครับ เป็น จุดสำคัญนะครับ ขอดูข่าวก่อนแล้วกัน มีข่าวไหมวันนี้ โหวันนี้ไม่มีข่าวนะครับ วันที่ 24 ไม่มีข่าว มี พิมพ์ มีข่าววันที่ 25 นะครับ แนวรับที่2นะครับ ที่ผมจะมาดูนะครับ ถ้าเกิดหลุดจากโซน นะครับ 4027 ถึง 4019 ลงมาแล้วนะครับ ผมมารอรับข้างล่างนะครับ รับลึกเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะถ้าเกิดหลุดตรงนี้มาน่าจะมีแรง แรงมากๆนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็น master bar อีกอันหนึ่งนะที่ผมเล็งไว้นะครับ ใช่ครับ ตรงนี้ master bar ครับ ระหว่าง 3938 ถึง 3934 นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นโซน master bar นะครับ ก็ นะครับ master bar เรามาอีกแล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่า master bar ถ้าเกิดมันลงข้างล่างน่าจะเจอบ่อยนะครับ เพราะว่าฐานหนักนะครับ Master bar zone นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูก่อนว่าหาแนวรับก่อนนะ เฮ้ย มี master bar 2 master bar เลยอ่ะ7975นะครับ master bar อีกโซนนะครับ ก่อนที่มันจะลึกนะครับ ผมเพิ่งเจอนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเจอเลยนะครับ โอ้โห เพิ่งเจอเลยนะครับ ถ้าลงมาหลุดจาก26นะครับ26นะครับ แล้วก็19มาได้นะครับ ผมมารอรับนะครับ รอรับ B นะครับ รอรับ buy ที่3979ถึง3975นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทรนกัน นะครับ เทรนนะครับ ผมมองว่าตอนนี้มันเป็น trend sideway นะครับ ในกรอบใหญ่นะครับ เป็น trend sideway กรอบใหญ่ระหว่าง474 ไอ้4178นะครับ4178ข้างบนนะครับ4180นะครับ มันก็ยัง trend เป็น trend sideway อยู่ผมว่าตอนนี้ผมว่าทองกำลังทำฐานอยู่นะครับ แล้วก็ในกรอบเล็กนะครับ ผมก็มองว่า วันนี้ เป็น sideway นะครับ วันนี้จุดเสี่ยงเลย จุดเสี่ยงสำคัญนะครับ จุดเสี่ยงสำคัญนะครับ พยายามอย่าเข้ากลางทางนะครับ มันจะเสี่ยงเพราะว่ามันเป็น sideway กรอบบนและกรอบล่างที่ใหญ่นะครับ sideway ตรงนี้ถ้าจะมองจริงๆแล้วนะครับ หมื่นจุดนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะเข้า sell นะครับ ให้เข้า sell ที่ วันนี้นะครับ 4085 ถึง 4090 นะครับ โซนนี้นะครับ โซนนี้นะครับ เป็นโซนที่ ผมคิดว่าน่าจะ ไม่น่าผ่านของวันนี้นะครับ โซนแนวรับนะครับ ผมมารอรับข้างล่างเลยนะครับ มารอรับที่ 4025 นะครับ จุดเสี่ยงวันนี้ไม่มีความเสี่ยงใดๆนะครับ ถ้าเล่นตามแผนนะครับ ประมาณไหนใช่ไหมก็ที่บอกนะครับ โซนซิ่ง จะดูก่อนว่าซิ่งจริงหรือเปล่านะครับ ใช่ครับโซนนี้โซนซิ่งได้เลยครับผมว่าตรงนี้เป็น sideway นะครับแล้วก็ กรอบ sideway ตรงนี้ มันเล่นผมว่ามันเล่นได้ทั้งวัน นะครับ โอเค แผนของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่าวันนี้ให้เข้าตรงไหน เดี๋ยวสรุปเลยครับ เราได้แล้วนะครับ
คุณชิดทักมา
อ่ะ วันนี้นะครับแนว รับสำคัญใหญ่นะครับก็คือรับแรกนะครับ ผมมองไปที่ Master Bar ครับ3979ถึง3975แนวรับที่2นะครับคือ398เอ้ย3938ถึง3934นะครับเป็น Master Bar ทั้งคู่นะครับมาดูแนวต้านสำคัญของวันนี้นะครับแนวต้านเลยหลักๆเลยนะครับ4113ถึง4119แล้วก็ ต้านที่2นะครับลึกเลยกว้างขึ้นไปเลยนะครับ4117ถึง4180นะครับมาดูโซนซิ่งครับสายซิ่งกันหน่อยนะครับ ราคาตอนปัจจุบันนะครับอยู่ที่404050นะครับ ผมจะเข้านะครับ ผมจะเข้า sell ที่4075 4075นะครับ ประ4075 4077นะครับประมาณนี้โซนซิ่งนะครับ วันนี้นะครับเล่นตามแผนยังไงนะครับก็ผมคิดว่าไม่น่าจะ พลาดตรงไหนนะครับเพราะว่า สิ่งสำคัญของวันนี้ คือมัน sideway นะครับในกรอบ H4 นะครับเนี่ยผมตีไว้ให้ละเนี่ยกรอบเนี่ยกรอบระหว่าง 4026 ถึง 4019 กับ 40 เอ้ย4114 ถึง 44 4119 แค่นี้เล่นตาม sideway ผมว่ายังไงก็ทำกำไรได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสงสัยตรงไหนนะครับประการใดนะครับถามเข้ามานะครับ ภาพรวมวันนี้นะครับ sideway ครับ sideway ครับวันนี้ผมเล่น sideway นะครับเมื่อไหร่ที่เขาหลุดลงมานะหลุดจาก sideway ลงมานะครับค่อย follow กลับหรือ มาเข้า buy ที่ master bar แต่ถ้าเกิดว่าหลุดจากข้างบนมาแล้วนะครับ หลุดจากข้างบนมานะครับ เอา ถ้าหลุดขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามารอนะครับรอ buy ไอ้รอ sell ตรงนี้ 4177 นะครับแต่ผมว่าวันนี้ไม่น่ารอด 4114 นะครับ โอเคครับผม ถ้าวันนี้นะครับ เป็นไปตามแผนนะครับขอให้พี่ๆนะครับฉ่ำๆกันทุกท่านด้วยนะครับผม ใครที่ยังตีโซนไม่เป็นก็ฝึกตีไปก่อนนะครับในกลุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีโซนเป็นของตัวเองนะครับสนใจจะเรียนนะครับ ก็ ทักแอดมินมานะครับแอดมินเรารออยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับก็สรุปเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้ไม่มีข่าวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy SPA บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Master Bar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy